มาดูที่ดินนะ วันนี้มีที่ดินแปลงสวยๆ นอกจากรีวิวรถแล้ววันนี้เราจะมาขายทรัพย์เพื่อซื้อรถหน่อยทรัพย์นี้เป็นทรัพย์ทำเลทองเลยอ่อนนุช ห้าสิบเอ็ดทับสามนะ มาดูแปลงนี้แปลงหัวมุมสวยๆ อยู่ใจกลางอ่อนนุชเลยนะ ตัวนี้โอ้โหเป็นไงหัวมุมสวยๆแบบนี้นะ สองร้อยสี่สิบหก ตารางวานะ เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะ สวยๆเลยนะ ขนาดหน้ากว้างนะครับ ด้านหน้าอยู่ประมาณ ยี่สิบสอง เมตร ด้านหลังอยู่ประมาณ สิบเก้า เมตร ด้านขวาอยู่ประมาณ สี่สิบห้า เมตร ด้านซ้ายอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด เมตรนะ เป็นเส้นทำเลทองนะที่ดินผืนนี้ของอ่อนนุชเลยนะโอ้โหใครมองหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอน มาดูกันชมกันนะ ตัวนี้ สองร้อยสี่สิบหก ตารางวาขอเปิดหัวก่อนถูกๆเลยนะปกติแถวนี้นะ ตารางวาละ สองแสนบวกลบนะ แต่เราจะขายให้ราคาพิเศษไปเลย ใครดูคลิปนี้จบนะ ผมลดให้จุกๆไปเลยนะ เหลือเพียงแค่ตารางวาละ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาท โอ้โห เท่ากับลดไปอีก เจ็ด ล้านเลยนะ เบ็ดเสร็จตอนนี้เราจะขายเพียงแค่ สี่สิบ ล้านกับอีก หกแสนนะ ที่ดินสวยๆแปลงนี้นะ ใจกลางย่านอ่อนนุชนี่เลยนะ ตัวนี้ก็จะมีการคมนาคมนี่ครับ ไฮไลท์เลยคือรถไฟฟ้าเพิ่งขึ้นมานะ สายสีเหลืองนะ ห่างจากสุวรรณภูมิจากตรงนี้ไปนะครับ ขับรถ ยี่สิบ นาทีหรือประมาณ สิบห้า กิโลเองนะ ใกล้ๆนะครับ มีห้างซีคอนอยู่ใกล้ๆ ตรงนี้ก็คือแค่ แปด นาทีถึง มีพาราไดซ์ด้วยนะ อีก แปด นาทีก็ถึงขับจากพื้นที่ตรงนี้นะมีห้างธัญญาปาร์คนะ สิบ นาทีก็ถึงแล้วนะครับ การเดินทางที่ค่อนข้างใกล้และสะดวกสบาย สวนหลวงรเก้า เก้า นาทีก็ถึง โรงพยาบาลสิรินธรนะ แล้วก็โรงพยาบาลวิภารามนะครับ ใช้ระยะเวลาอยู่ประมาณ สิบ นาทีนะ แล้วก็มีโรงเรียนด้วยนะครับ เตรียมอุดมใช้เวลา หก นาทีก็ถึงแล้วตลาดสีเอี่ยมโลตัสแถวนี้ รถไฟฟ้าสีเหลืองไปรษณีย์ก็อยู่ตรงนี้อ่อนนุช โอ้โห ใกล้ๆเลยปตทนะ มีหมู่บ้านเสรีก็อยู่อ่อนนุชนี่เอง ห่างจากตลาดแค่ สองร้อย เมตรนะ ตลาดใหญ่แถวนี้นะครับโอ้โห การค้ามนาคมนี่ใกล้ๆเลย เราจะขายเพียงแค่ สี่สิบ ล้านกับ หกแสนนะครับ ด้วยพื้นที่ขนาดใหญ่เลยนะ สองร้อยสี่สิบหก ตารางวาตกตารางวาละ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ปกติในย่านอ่อนนุชแถวนี้นะจะตกตารางวาละ สองแสน บวกลบ แต่เราขายถูกไปเลยนะครับ ใครอยากจะสร้างบ้านในบ้านหัวมุมในทำเลติดถนนนี่นะ โอ้โห การคมนาคมนี่โคตรสบายเลย ขอย้ำอีกทีนะ ที่ดินผืนนี้นะครับ search ใน Google ก็ได้นะครับ อยู่ที่อ่อนนุช ห้าสิบเอ็ดทับสามนะ นี่ทั้งซอยนี้ก็จะเป็นซอยที่ไม่วุ่นวายเลยนะครับ สบายใจได้หายห่วงเลยและใกล้ศูนย์การค้าขนาดใหญ่ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิ ใกล้รถไฟฟ้าเส้นสีเหลืองนะครับ ที่เพิ่งขึ้นมาหมาดๆเลยนะ ตัวนี้สะดวกสบายแน่นอน ด้วยมูลค่าที่ดินซื้อไว้มีแต่เพิ่มนะครับ ใครมองหาที่ดินเอาไว้ทำธุรกิจหรือว่าจะต่อยอดนะครับ ขอแนะนำผืนนี้ก็ผืนสวยๆในทำเลทอง ใครสนใจทักแชทมาให้ไวเลยนะ